ครับก็สวัสดีนะครับพี่น้องชาวครอบครัว Grab ทุกๆคนนะครับผมมาสเตอร์หมี Channel นะครับก่อนอื่นนะครับผมฝากทุกๆคนนะครับกดติดตามกดถูกใจกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดกันถึงเรื่องงาน grabmart อีกแล้วนะครับเป็นงานที่หลายๆคนไม่อยากรับนะครับมาก็ปัดทิ้งกันทุกคนเลยนะครับ คลิปก่อนเนี่ยเราพูดถึงเรื่อง Tops Select กับ ไอ้ GrabMart ที่ไม่มีหน้าร้านไปแล้วใช่ไหมครับวันนี้เนี่ยผมจะได้งานอะไรผมไม่รู้นะเดี๋ยวเราไปลุ้นกันเอานะครับก็ยังเหลือพวก Tops Market Family Mart แล้วก็อะไรโลตัสนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราไปลุ้นกันนะครับว่าผมจะได้งานอะไรก็เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปไปดูกันเป็นร้านที่เป็นแนะนำนะครับ เราจะมาดูกันนะครับว่างานที่ทุกคนไม่อยากได้เนี่ย เจอแล้วปัดทิ้งเจอแล้วปัดทิ้งเนี่ย มันจะรับง่ายหรือรับยากนะครับหลายๆคนอาจจะเปลี่ยนใจมารับงาน GrabMart บ้างก็ได้นะครับโอเคเดี๋ยวตอนนี้ผมก็ออกมา8 โมงกว่ามันสายแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราไปรองานกันที่เดิมไปกันเลยครับ ตอนนี้นะครับทุกคนผมก็ได้งาน GrabMart แล้วนะครับโอ้โหขับมาตั้งแต่เช้านะครับเพิ่งได้งาน GrabMart ตัวแรกนะครับ GrabMart ที่ผมได้วันนี้เนี่ยทุกๆคนอาจจะยังไม่เคยรู้นะครับเป็นงาน Grab Supermarket นะครับ Grab Supermarket เนี่ยก็คือ เป็นแบบลูกค้าน่าจะสั่งล่วงหน้าไว้แล้วพอเราไปถึงปุ๊บเขาก็จะมีของไว้ในตะกร้าให้เราเลยนะครับเราก็ไปถึงเราก็ไปเอาเลขออเดอร์ให้เขาแล้วเขาก็ ให้ของเรามาเลยนะครับงาน Grab Supermarket เนี่ยไวมากเป็นของ Tops นะครับเดี๋ยวผมให้ดูหน้าจอนะครับ Grab Supermarket ค่าส่งผมได้106 บาทนะครับไปส่งแถวรามอินทรา เดี๋ยวเราเดินทางไปที่ร้านกันนะครับไปรับของกันแล้วเดี๋ยวดูนะครับว่ามีวิธีการขั้นตอนเนี่ย รับของยังไงนะครับไม่ยากครับในแอปมีบอกหมดอยู่แล้วนะครับไปเดี๋ยวเราไปรับของกันเลยครับ ตอนนี้นะครับผมก็ถึงที่ร้าน Tops แล้วนะครับอย่างแรกที่เราทำเลยนะครับก็คือ เราต้องกดคำว่าอยู่ที่ร้านแล้วนะครับ โอเคแล้วมันก็จะขึ้นมาว่าไปถึงร้าน แล้วรอรับของได้เลย นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปที่ร้านแล้วเรากดยังไม่ต้องกดรับอาหารนะครับกดย้อนกลับไปก่อนแล้วก็เดินเข้าไปที่ร้านกันครับไป เดี๋ยวเข้าไปถึงในร้านเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกทีนะครับตอนนี้ขอเดินเข้าไปก่อน ตอนนี้ผมอยู่ด้านในนะครับเดี๋ยวเราเอารถเข็นนะครับแล้วก็เข้าไปรับของกันนะครับ เดี๋ยวผมเอารถเข็นแป๊บนึงนะครับ 949ครับ
949
ครับ
พี่เอฟครับ
ใช่ครับ ตอนนี้ผมก็ได้ของแล้วนะครับไวมาก นี่นะครับ ตอนนี้นะครับเราได้ของกันแล้วนะครับเราไม่ต้องไปเข้าแคชเชียร์ให้เขาคิดเงินนะครับคือเขาเตรียมไว้ให้แล้วนะครับพอเรามาถึงเนี่ยเราก็ รับของแล้วก็เอาใบเสร็จจากเขาได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปส่งลูกค้ากันนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดกล้องแป๊บนึงนะครับผมก็มาอยู่ด้านนอกแล้วนะครับเมื่อกี้เกรงใจเขานะครับไม่กล้าเปิดกล้องถ่ายนะครับตอนนี้ผมก็เอาของเข้ากระเป๋าเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือ เราก็กดคำว่ารับอาหารแล้วนะครับ นี่ พอกดเข้ามานะครับมันจะมีรายการเมื่อกี้ผมได้เช็ครายการไปเรียบร้อยนะครับว่าครบนะครับ พอเรากดเสร็จแล้วก็กดตรวจสอบรายการแล้วแค่นี้เองครับแล้วก็ถ่ายรูปเดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะครับ พอเรากดถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยเราก็กดตกลง กดส่งรูปนะครับให้กับทางศูนย์นะครับ แค่นี้เองครับแล้วเราก็ไปส่งลูกค้านะครับ เห็นไหมครับว่างาน Grab Supermarket เนี่ย อะไร Grab Supermarket by Tops อะไรสักอย่างเนี่ยคืองานมันไวมากนะครับเขาเตรียมไว้ให้แล้วนะครับเพราะว่าลูกค้าเนี่ยเขาสั่งไว้แล้วนะครับแล้วก็ เขาก็เตรียมใส่ตะกร้าไว้ให้เราพอเราได้งานปุ๊บมาถึงเนี่ยเราก็ไปรับได้เลยนะครับไปบอกรหัสเขาแล้วก็รับใส่กระเป๋าแล้วก็ไปส่งลูกค้าเลยนะครับเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยผมต้องขอตัวไปส่งลูกค้าก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีตอนส่งลูกค้าเสร็จนะครับไปกันเลยครับ ตอนนี้นะครับผมก็ใกล้จะถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับเมื่อกี้เนี่ยออกมาจากท็อปใช่ไหมโอ้โหฝนตกหนักมากอยู่ดีๆฝนแม่งก็ลงนะครับ แล้วก็พอมาถึงรามอินทรา ถนนแห้งสนิทเลยครับนู่นดูถนนข้างหลัง คือเมื่อกี้ออกมาจากแถวสุขา3ฝนแม่งลงโคตรแรงเลยนะครับทุกคน พอเรามาถึงรามอินทราปุ๊บถนนแห้งสนิทดูนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมขับรถไปส่งลูกค้าแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวพอส่งเสร็จเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาอธิบายละเอียดให้ฟังอีกทีหนึ่ง โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ส่งให้ลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างที่เราทำต่อมาก็คือ เราต้องกดมันจะมีคำว่าฉันมาถึงแล้วนะครับ ผมกดไปแล้วนะครับพอกดเสร็จปุ๊บ เราก็กดจัดส่งอาหาร นี่คือค่ารอบที่ได้นะครับ เสร็จก็กดเรียบร้อย แค่นี้เองครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาอธิบายกันนะครับ ว่างานนี้มันคืองานอะไร ผมก็จะมาอธิบายนะครับว่า Grab Supermarket by Tops เนี่ยมันคืออะไรนะครับ Grab Supermarket by Tops นะครับมันก็คืองานที่ลูกค้าเนี่ยเขาสั่งไว้แล้วนะครับล่วงหน้า 4 ชั่วโมงนะครับพอมันถึงเวลาเนี่ยมันก็จะเด้งไปหา partner ต่างๆนะครับที่เปิดงาน GrabMart ไว้นะครับแล้วเราก็มาส่งลูกค้าตามขั้นตอนที่ผมบอกไปนะครับ ขั้นตอนก็ไม่ยากครับอย่างเมื่อกี้เลยนะครับพองานเด้งมาเราก็วิ่งไปที่ Tops นะครับพอไปที่ Tops เสร็จก็กดฉันมาถึงร้านแล้วนะครับพอกดมาถึงร้านเสร็จเราก็เดินเข้าไปนะครับหยิบรถเข็นเข้าไปตรงจุดที่เขาเตรียมของไว้ให้เขาจะเตรียมใส่ตะกร้าไว้ให้เลยนะครับที่เห็นนะครับพอเตรียมใส่ตะกร้าไว้เสร็จ เราก็บอกรหัสเขา พอบอกรหัสเขาเราก็เขาจะหยิบมาให้เราก็เช็คของนะครับเช็ครายการให้ครบนะครับ ย้ำนะครับเช็ครายการให้ครบนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยเราต้องวิ่งกลับไปเอาอีกรอบนะครับถ้าไปส่งไกลๆเนี่ยแย่เลยนะครับค่าส่งก็ไม่ได้เพิ่มนะครับผมเคยแล้วนะครับเพราะมันเป็นความผิดที่เราต้องเช็คของให้มันครบนะครับพอเราเช็คของครบเสร็จ เขาก็จะปริ้นบิลออกมาให้เรานะครับแค่นั้นเองนะครับไม่ต้องไปเข้าแคชเชียร์นะครับถ้าเป็น GrabMart ธรรมดาเนี่ยมันต้องเข้าแคชเชียร์คิดเงินใช่ไหมครับแล้วก็ต้องปรับราคานู่นนี่นั่นถ้าของมันไม่ครบอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่อันนี้เนี่ยเขาเตรียมไว้ให้แล้วนะครับเราไม่ต้องเข้าแคชเชียร์เรารับเสร็จเราก็ทำตามขั้นตอนในแอปเลยครับกดถ่ายรูป แล้วก็ขับมาส่งลูกค้าแล้วก็กดจบงานแค่นั้นเองนะครับง่ายมาก ที่ผมมาพูดถึงเรื่องงาน GrabMart เนี่ยผมก็ อยากแนะนำให้เป็นแนวทางนะครับหลายๆคนเนี่ยที่เขาเลือกไม่รับงานเพราะว่ามันยุ่งยากนะครับแต่งาน GrabMart บางงานเนี่ยมันก็ง่ายนะครับเราอาจจะเปิดทิ้งไว้ก็ได้นะครับเพราะบางทีเนี่ยเราเปิด food อย่างเดียวเนี่ย มันก็ มันก็ไม่ได้บางวันมันก็ไม่ได้ดีใช่ไหมเราก็ต้องเปิด mart ทิ้งไว้มั่งนะครับตัวไหนที่เราคิดว่ามันหนักเกินเรา ไม่อยากได้เราก็ปัดทิ้งไปนะครับแต่ผมก็จะแนะนำไว้ตลอดทุกคลิปนะครับว่ามือใหม่เนี่ยอย่ายกงานบ่อยนะครับแต่สำหรับคนเก่าๆเขาก็จะรู้นะครับว่าอันไหนสมควรยกไม่สมควรยกนะครับ ก็โอเคนะครับผมก็ฝากทุกคนนะครับกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับแล้วก็คลิปหน้าก็มาเจอกันใหม่นะครับจริงๆวันนี้เนี่ยผม ถ้าได้โลตัสก็จะถ่ายคลิปให้ดูนะแต่มันไม่ได้วิ่งตั้งแต่เช้าเนี่ยได้แต่งาน food หมดเลยเป็น10ตัวได้งาน food เพิ่งมาได้มาตอนบ่าย 2กว่าๆนะครับตัวนี้แหละแต่ก็ยังดีนะได้ Grab supermarket นะเพราะว่าหลายๆคนยังไม่รู้นะว่ามันมีอันนี้ด้วย นะครับโอเคยังไงผมก็ไปก่อนนะครับฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับไปนะครับสวัสดีครับ